คืนนั้น ทุกอย่างเปลี่ยนไปอย่างไม่คาดคิด ความรู้สึกที่ไม่อาจห้ามได้ จะทำให้ชีวิตของเธอและเขาเปลี่ยนไปตลอดกาล เธอจะเลือกอะไร ความรักที่เกิดขึ้นโดยไม่ตั้งใจ หรือความผิดพลาดที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ เรื่องราวของความลับที่ไม่เคยมีใครพูดถึง การตัดสินใจในคืนหนึ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล รู้หรือไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร กดติดตามและดูจนจบ คุณจะไม่เชื่อว่าเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ การใช้คำพูดที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและปริศนา จะทำให้ผู้ชมรู้สึกอยากรู้ว่าเหตุการณ์ในเรื่องจะพัฒนาไปอย่างไร และจะทำให้พวกเขาติดตามดูจนถึงตอนจบค่ะ ในยามเย็นของวันฝนตกที่บ้านหลังเล็กในชนบทมีเพียงเสียงฝนที่ตกลงมาเป็นจังหวะเดียวกับหัวใจของหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังนั่งอยู่ในห้องรับแขก เธอนั่งอยู่บนโซฟาผ้าเก่าท่ามกลางความเงียบสงบรู้สึกถึงความเหนื่อยล้าที่สั่งสมมาตลอดทั้งวัน แม่เลี้ยงของเธอผู้หญิงที่เพิ่งเข้ามาในชีวิตเมื่อไม่นานมานี้ เธอทำหน้าที่แม่เลี้ยงในบ้านหลังนี้เหมือนกับว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่บางครั้งความรักก็เกิดขึ้นในที่ที่เราไม่คาดคิด คืนนี้ต่างจากทุกคืน การเดินไปในห้องครัวเพื่อทำอาหารเย็นกลับทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป เขานั่งอยู่ที่โต๊ะทานข้าวมองไปที่เธอด้วยสายตาแปลกๆ ดวงตาของเขาเหมือนกับจะบอกอะไรบางอย่าง แต่เธอไม่สามารถอ่านมันได้ ร่างกายของเธอรู้สึกแปลกๆเมื่อเขายิ้มให้เธอ มันไม่ใช่รอยยิ้มแบบที่เขามักจะยิ้มให้กับแม่เลี้ยงคนอื่นๆ มันดูเหมือนจะมีบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในนั้น ในขณะที่เขาเงยหน้ามองไปที่เธอความรู้สึกบางอย่างกลับแล่นขึ้นมาในใจของเธอ เป็นความรู้สึกที่เธอไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้น มือของเธอจับที่ผ้ากันเปื้อนแน่นความร้อนจากในอกเริ่มเพิ่มขึ้น เธอก้าวไปข้างหน้าแต่จิตใจกลับเริ่มไขว้เขว ขยับไปใกล้ๆเขา เหมือนจะรู้สึกได้ถึงความเครียดที่ท่วมท้นในอากาศ การสัมผัสของมือเขา มันช่างน่าประหลาดใจ เพียงแค่การจับมือกันในยามนั้นก็ทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้น เขาพูดขึ้นเบาๆ แม่เลี้ยง ทำไมไม่ดูแลตัวเองบ้าง คำพูดนั้นเหมือนจะเป็นคำปลอบใจแต่เธอกลับรู้สึกถึงความอบอุ่นที่แปลกประหลาด เธอกระพริบตาดวงตาของเขาทำให้หัวใจเธอสั่น มันยากเกินไปที่จะอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้น ท่ามกลางความเงียบและฝนที่ยังตกไม่หยุดเธอรู้สึกเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างกำลังหมุนรอบตัว ทุกการกระทำทุกการเคลื่อนไหวของเขาทำให้เธอรู้สึกเหมือนกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ไม่รู้จบ มันคือความผิดพลาดหรือไม่ เธอไม่แน่ใจ แต่มันเกิดขึ้นแล้ว ไม่สามารถย้อนกลับไปได้อีก มือของเขา วางลงบนไหล่ของเธออย่างอ่อนโยน เหมือนกับว่าเขาจะบอกให้เธอรับรู้ถึงสิ่งที่อยู่ในใจ ความรู้สึกที่เธอไม่เคยคาดคิด เธอพยายามดึงมือออกจากเขา แต่เหมือนว่าเธอจะไม่สามารถทำได้ มันเหมือนกับว่า ทั้งหมดนี้ถูกกำหนดไว้แล้ว ไม่มีทางหนี ความรู้สึกที่ยากจะอธิบายเริ่มก่อตัว เธอกลับมองเขา และพบว่าความเงียบที่เคยมีกลับเริ่มเต็มไปด้วยความตึงเครียด ความสัมพันธ์ที่ไม่ควรเกิดขึ้นกำลังจะกลายเป็นสิ่งที่ไม่อาจลบเลือนจากใจ ในค่ำคืนนี้ ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไป ในค่ำคืนนี้ ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไป แม่เลี้ยงรู้สึกถึงอากาศที่หนาวเย็นเมื่อเขายังนั่งอยู่ใกล้ๆเธอ หากเธอไม่หลีกหนี มันอาจจะสายเกินไปแล้ว สายตาของเขาจับจ้องไปที่เธออย่างหนักแน่นและทุกๆวินาทีที่ผ่านไปก็เหมือนกับว่าเวลาได้หยุดหมุน เธอรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นจากร่างกายของเขาแม้จะมีระยะห่างอยู่เพียงแค่ไม่กี่นิ้ว ท่าทางของเขาทำให้หัวใจของเธอกระตุกไม่หยุด ในขณะที่ฝนยังคงตกอย่างไม่หยุดยั้งความเงียบในห้องกลับยิ่งทำให้บรรยากาศนั้นหนักแน่นขึ้น ไม่มีคำพูดใดๆเสียงจากนาฬิกาที่แขวนอยู่บนผนังดังไปทั่วทั้งบ้าน และเสียงการหายใจของเขาก็เริ่มดังชัดเจนในหูของเธอ แม่เลี้ยงรู้สึกเหมือนกับว่าโลกทั้งใบกำลังหมุนรอบตัวเธออย่างรวดเร็ว แม่เลี้ยงเขาพูดออกมาด้วยเสียงเบาแต่เต็มไปด้วยความหมาย เธอเงยหน้าขึ้นสบตากับเขาคำพูดในใจที่อยากจะพูดกลับหายไป มือของเขายื่นมาอย่างช้าๆและเธอก็รู้สึกถึงการสัมผัสที่อ่อนโยนแต่กลับเต็มไปด้วยความหนักแน่นในความรู้สึก อย่า เธอพึมพำออกมาเสียงของเธอแผ่วเบาจนแทบจะไม่ได้ยิน ผมไม่สามารถห้ามใจได้ เขาตอบกลับอย่างตรงไปตรงมา ทุกคำพูดจากเขาทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นกว่าเดิม ความรู้สึกผิดผสมกับความสงสัยเริ่มท่วมท้นในใจ เขาเริ่มโน้มตัวเข้ามาใกล้ๆขณะที่เธอยังคงยืนอยู่ตรงนั้น ไม่มีคำตอบที่ถูกต้องหรือผิดในช่วงเวลานี้ มันคือการเลือก หรือการไม่เลือก แต่ที่แน่ๆคือ ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป ความตึงเครียดที่สะสมมานานในอากาศตอนนี้เต็มไปด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ไม่อาจย้อนกลับไปได้แล้ว แม่เลี้ยงสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนที่จะรู้สึกถึงการสัมผัสของริมฝีปากเขาที่ใกล้เข้ามา แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างก็เงียบไป ในขณะนั้น ทุกอย่างดูเหมือนจะอยู่ในภวังค์เขาจูบเธออย่างช้าๆด้วยความอ่อนโยนที่ไม่มีคำอธิบาย มือของเขาเริ่มลูบไหล่เธอเบาๆ และเธอก็ไม่สามารถขยับตัวได้ มันไม่ใช่การตัดสินใจที่เธอได้เลือก แต่มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว เธอไม่สามารถหยุดมันได้ ในค่ำคืนนั้น ทุกอย่างที่เธอเคยรู้จักได้หายไปในค่ำคืนนั้น ทุกอย่างที่เธอเคยรู้จักได้หายไป เสียงฝนที่ตกหนักข้างนอกกลายเป็นเพียงฉากหลังที่เบาบางในขณะที่เธออยู่ในห้วงความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายได้ มือของเขายังคงประคองเธออย่างอ่อนโยนท่าทางของเขาทำให้เธอรู้สึกเหมือนกับว่าทุกสิ่งรอบตัวหยุดนิ่ง ความรู้สึกผิดและความสับสนที่อยู่ในใจไม่สามารถสลัดทิ้งได้ง่ายๆ แต่ในขณะเดียวกันความอบอุ่นจากการสัมผัสของเขากลับทำให้เธอรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน มันคงเป็นความหลงไหล หรืออาจจะเป็นแค่การปลดปล่อยความเครียดที่สะสมมานาน เธอรู้สึกว่าหัวใจของเธอกำลังเต้นเร็วขึ้นทุกทีร่างกายของเธอเริ่มอ่อนแรงแต่กลับมีบางอย่างในตัวเธอที่ยอมรับมัน ทำไมเธอพึมพำเสียงเบา เขายิ้มบางๆและกระซิบตอบด้วยเสียงที่นุ่มนวล เพราะฉันไม่สามารถหยุดใจได้ เขายื่นมือมาอีกครั้งและสัมผัสที่แก้มของเธออย่างเบาๆสายตาของเขาลึกซึ้งเต็มไปด้วยความรู้สึกที่เธอไม่เคยเห็นในตัวเขามาก่อน แม่เลี้ยงรู้สึกถึงความร้อนในแก้มของตัวเองความรู้สึกที่ปะปนระหว่างความกลัวและความอยากรู้ เขาก้มลงใกล้ๆขณะที่เธอรู้สึกถึงลมหายใจที่ร้อนระอุจากริมฝีปากของเขา ในวินาทีนั้น เธอไม่สามารถควบคุมความรู้สึกของตัวเองได้ ทุกอย่างรอบตัวเธอหายไปหมดเหลือแค่เสียงหัวใจที่เต้นอยู่ในความเงียบ เธอเริ่มรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกดึงไปในทิศทางที่ไม่สามารถย้อนกลับ มือของเขาที่ลูบไหล่เธอเบาๆเริ่มกลายเป็นการสัมผัสที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น การเดินทางในค่ำคืนนั้น มันกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีทางหาทางออก เธอรู้ว่าเธอไม่สามารถย้อนกลับไปได้อีกแล้ว ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น มันเป็นเพียงแค่ความรู้สึกที่ยากจะหลีกหนี ในหัวใจของเธอเอง ความรู้สึกผิดและความสับสนเริ่มต่อสู้กัน แต่ในขณะเดียวกัน บางครั้งการปล่อยให้ตัวเองเผลอใจ ก็อาจเป็นสิ่งที่เธอต้องการที่สุด และคืนนี้ ทุกอย่างก็จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และคืนนี้ ทุกอย่างก็จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ในความเงียบที่ปกคลุมรอบตัวพื้นห้องที่เต็มไปด้วยแสงจากโคมไฟเพียงดวงเดียวกลับทำให้ทุกสิ่งดูชัดเจนยิ่งขึ้น แม่เลี้ยงรู้สึกถึงความร้อนในใจที่เริ่มลุกลามไปทั่วร่างกาย เธอยืนอยู่ตรงนั้นไม่สามารถขยับตัวไปไหนได้ แต่ในขณะเดียวกันความสงบภายในจิตใจของเธอเหมือนกำลังถูกกระทบด้วยคลื่นความรู้สึกที่แปลกประหลาดและรุนแรง เขายังคงจับมือเธออย่างมั่นคงสายตาของเขาลึกซึ้งและเต็มไปด้วยความจริงจัง แม่เลี้ยงเขาพูดช้าๆแต่คำพูดของเขาเหมือนมีแรงดึงดูดบางอย่างที่ทำให้เธอไม่สามารถละสายตาออกจากเขาได้ เธอกลับรู้สึกถึงแรงกดดันที่ท่วมท้นในอกแม้แต่การหายใจของเธอก็เริ่มผิดจังหวะเราทำแบบนี้ไม่ได้เสียงของเธอสั่นไหวแต่ภายในใจของเธอเองก็ไม่ได้มั่นใจ เขายิ้มบางๆแต่รอยยิ้มนั้นกลับไม่ใช่รอยยิ้มที่เธอเคยเห็นในตัวเขามาก่อน มันเป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ และความรู้สึกบางอย่างที่ซ่อนอยู่ลึกๆ ทำไม ถ้าใจเราบอกว่าได้เขาพูดเบาๆพร้อมกับยื่นมือมาลูบที่ผมเธออย่างอ่อนโยน แม่เลี้ยงรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบเริ่มสั่นสะเทือนการตัดสินใจในขณะนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เธอรู้ว่ามันคือเส้นทางที่อันตรายเกินไปและการก้าวเดินไปข้างหน้าอาจจะต้องแลกกับอะไรบางอย่างที่ไม่อาจย้อนกลับ แต่กลับมีบางสิ่งที่ดึงดูดให้เธออยากลอง การกระทำที่ไม่สมควรแต่กลับทำให้ใจเธอเต้นแรง ในที่สุด เมื่อความเงียบยังคงกดดันเธอสูดหายใจลึกและตัดสินใจ ไม่ว่าเธอจะรู้สึกอย่างไรทุกอย่างตอนนี้อยู่ในมือของเธอเอง มือของเขาค่อยๆปลดปลงจากไหล่ของเธออย่างช้าๆ และในขณะที่เขาหยุดพูดเธอรู้สึกถึงความตึงเครียดที่หายไป การกระทำในค่ำคืนนี้ จะเป็นการเลือกครั้งใหญ่ในชีวิตของเธอ แต่คำถามยังคงอยู่ในใจของเธอว่า การเลือกครั้งนี้จะนำพาไปสู่อะไร การเลือกครั้งนี้จะนำพาไปสู่อะไร เธอยืนอยู่ในความมืดมิดของหัวใจตัวเองสับสนและลังเลไม่มีคำตอบที่ชัดเจนแต่ลึกๆแล้วเธอกลับรู้สึกเหมือนว่าอะไรบางอย่างกำลังดึงเธอไปข้างหน้า เสียงฝนที่ตกหนักข้างนอกยังคงเป็นพื้นหลังที่ให้ความรู้สึกเหมือนทุกสิ่งรอบตัวเธอถูกหยุดนิ่งราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุนไปชั่วขณะ เขายืนอยู่ห่างๆสายตาของเขายังคงจับจ้องมาที่เธอและในที่สุดเขาก็พูดคำหนึ่งที่ทำให้หัวใจของเธอสะดุด ไม่ต้องกลัว เพราะเรามีเวลาให้เลือกกัน คำพูดนั้นชัดเจนและหนักแน่นแต่อย่างไรก็ตามเธอยังรู้สึกถึงความไม่มั่นคงในใจ เขาเริ่มก้าวเข้ามาใกล้ๆอย่างช้าๆและในขณะที่แต่ละก้าวของเขาหมายถึงการตัดสินใจที่จะเกิดขึ้น เธอก้าวถอยหลังไปช้าๆเช่นกันจิตใจของเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ยากจะควบคุม แต่แล้วในที่สุดเขาก็ยื่นมือมาจับที่ข้อมือของเธอเบาๆ ความร้อนจากมือของเขาส่งผ่านไปถึงหัวใจของเธอ มันทำให้เธอรู้สึกถึงการเต้นของหัวใจที่ชัดเจนกว่าเดิม แม่เลี้ยง เขากระซิบอีกครั้งน้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความจริงใจ เธอไม่ตอบอะไรไปแต่รู้สึกถึงคำพูดที่ยังดังก้องในใจ ในขณะนั้นเธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่ไม่สามารถต่อต้านได้แม้ว่าเธอจะรู้ดีว่าอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นอาจจะทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป เธอหันไปมองเขาอีกครั้งดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความหมายลึกซึ้ง ในที่สุด เธอเลือกที่จะตอบรับความรู้สึกในหัวใจ ฉัน ขอโทษที่ไม่สามารถห้ามใจได้เธอพูดด้วยเสียงที่เบาหวิวแต่ชัดเจนพอที่จะทำให้เขารู้ว่าเธอเลือกแล้ว แล้วในเสี้ยววินาทีที่เธอคิดว่าทุกสิ่งจะหยุดลงเขาก็เข้ามาใกล้และจูบเธออีกครั้ง มันเป็นการจูบที่ไม่เหมือนใคร ไม่เหมือนจูบที่เธอเคยรู้จัก มันคือการจูบที่เต็มไปด้วยความหลากหลายของอารมณ์ทั้งความรักความกลัวและความโลภ มันคือจูบที่ทำให้เธอรู้สึกถึงความสับสนในใจแต่มันกลับทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ชัดเจนขึ้นในขณะเดียวกัน และในขณะนั้นเอง หัวใจของเธอได้เลือกแล้วและในขณะนั้นเอง หัวใจของเธอได้เลือกแล้ว การตัดสินใจในคืนนี้อาจจะเป็นสิ่งที่เธอไม่อาจคาดคิดมาก่อนความรู้สึกที่มันหล่อหลอมรวมกันทั้งความรักและความผิดปกติความหวั่นไหวและความห้ามใจ เขายังคงจูบเธออย่างช้าๆแต่เต็มไปด้วยความลึกซึ้งที่ทำให้เธอรู้สึกถึงความเปราะบางในตัวเองในขณะเดียวกันเธอรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่อาจหลีกหนีได้ ทั้งสองยืนอยู่ในห้องที่เต็มไปด้วยความมืดและเสียงฝนที่กระทบหน้าต่างไม่มีคำพูดใดๆอีกต่อไป มันเหมือนกับว่าเวลาได้หยุดหมุนทุกสิ่งในโลกนี้กลับกลายเป็นแค่ความรู้สึกที่เข้มข้นและซับซ้อนที่ไม่อาจอธิบายได้ เมื่อจูบสิ้นสุดลงเขาค่อยๆดึงตัวออกมามองหน้าเธอดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความจริงใจและความต้องการที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน แม่เลี้ยงรู้สึกถึงความว่างเปล่าในใจขณะเดียวกันกับความตื่นเต้นที่เพิ่มขึ้น เธอก้มหน้าและรู้สึกถึงความรู้สึกที่ไม่สามารถจะลืมหรือหนีได้ เราจะทำยังไงกันดี เธอพึมพำออกมาเสียงของเธอสั่นเบาๆ เขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนที่จะยิ้มบางๆและตอบด้วยเสียงที่หนักแน่น เราทำในสิ่งที่เรารู้สึก เพราะหัวใจไม่เคยโกหกเรา เธอเงียบไปพยายามจัดระเบียบความคิดในหัวแต่ไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้ในทันที ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนี้ มันเกินกว่าที่เธอจะควบคุมได้ การตัดสินใจจะส่งผลต่อทุกสิ่งในอนาคตหรืออาจทำให้เธอไม่สามารถย้อนกลับไปยังชีวิตเก่าของเธอได้อีกเลย แต่ในขณะนั้นเองความรู้สึกของเธอเหมือนจะชัดเจนขึ้น บางครั้ง บางสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเติบโตและเรียนรู้มากที่สุด เธอมองไปที่เขาอีกครั้งและรู้สึกถึงความอบอุ่นที่มาจากการยอมรับในความรู้สึกที่กำลังเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความผิดพลาดหรือไม่ก็ตาม มันก็เป็นการเลือกที่เธอทำด้วยใจ และในคืนนี้ เส้นทางชีวิตของทั้งสองคนจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และในคืนนี้ เส้นทางชีวิตของทั้งสองคนจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แม่เลี้ยงรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวเองที่เริ่มก่อตัวขึ้นเหมือนคลื่นที่กระทบกับชายฝั่งไม่ว่าเธอจะพยายามต่อต้านหรือหลีกเลี่ยงอย่างไรแต่มันก็ไม่สามารถหวนกลับไปเหมือนเดิมได้ ในห้องนั้นที่เต็มไปด้วยความเงียบทุกสิ่งเริ่มสั่นสะเทือนในลึกสุดของหัวใจของเธอทุกคำพูดที่เขาพูดทุกสัมผัสที่เขามอบให้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ไม่สามารถลบออกไปได้เขาจ้องมองเธอเหมือนจะเห็นบางสิ่งในตัวเธอที่เธอเองยังไม่เข้าใจความรู้สึกที่ซับซ้อนและยากจะอธิบายได้ในคำพูด แม่เลี้ยง เราคงไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้แล้ว เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เบาแต่หนักแน่นราวกับรู้ว่าเธอจะต้องรับรู้สิ่งนี้ เธอพยักหน้าเล็กน้อยรู้ดีว่าคำพูดนั้นเป็นความจริงเธอเองก็รู้สึกถึงความไม่เหมือนเดิมในทุกๆลมหายใจที่เธอหายใจออกมาในตอนนี้เธอไม่เคยคิดว่าเธอจะมาอยู่ในจุดนี้รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังหมุนรอบตัวเธออย่างรวดเร็วและเธอไม่สามารถหยุดมันได้ แต่จะทำยังไงต่อไปล่ะ เธอถามออกไปเสียงแผ่วเบากลัวที่จะได้คำตอบที่เธอไม่พร้อมจะรับ เขาก้าวเข้ามาใกล้ๆและยิ้มให้เธอด้วยรอยยิ้มที่อ่อนโยนแต่เต็มไปด้วยความหนักแน่น เราจะเดินไปข้างหน้า ไม่ต้องหันกลับมามองเขาตอบด้วยเสียงที่มั่นคง แม่เลี้ยงรู้สึกถึงความเย็นจากลมฝนที่พัดเข้ามาทางหน้าต่างแต่ในใจกลับรู้สึกอบอุ่นเหมือนกับว่าเธอกำลังเดินเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงที่เธอไม่สามารถหลีกหนีได้ เธอพยายามหาคำตอบในใจแต่ในที่สุด เธอก็รู้ว่าคำตอบนั้นไม่ได้อยู่ในคำพูดหรือการตัดสินใจ มันอยู่ในความรู้สึกของเธอเอง เมื่อเธอหันมามองเขาอีกครั้งดวงตาของเขาบอกเล่าเรื่องราวมากมายที่ไม่จำเป็นต้องพูดออกมา ทั้งสองยืนอยู่ท่ามกลางความมืดและความเงียบพวกเขารู้ดีว่าต่อจากนี้ชีวิตของพวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับสิ่งใหม่ที่ไม่อาจคาดเดา แต่ในขณะเดียวกันความรู้สึกที่มีร่วมกันตอนนี้ มันก็มากพอที่จะทำให้เธอกล้าที่จะก้าวไปข้างหน้า เธอก้าวไปข้างหน้าและหยุดอยู่ตรงหน้าเขาเธอไม่พูดอะไรแต่สัมผัสมือเขาอย่างแน่นหนา การตัดสินใจในคืนนี้ แม้จะมีความซับซ้อนและความลังเลแต่เธอก็รู้ว่ามันคือทางเลือกที่เธอจะเดินไปจนสุดทาง และความรักในคืนนี้ จะเป็นความรักที่เธอไม่มีวันลืมและความรักในคืนนี้ จะเป็นความรักที่เธอไม่มีวันลืม ทุกย่างก้าวที่เธอก้าวออกไปจากจุดเดิมนั้นร่างกายของเธอรู้สึกเหมือนกับการก้าวเข้าสู่โลกใหม่ที่ไม่เคยรู้จักทุกสิ่งที่เคยเป็น กลับดูเหมือนเป็นเพียงแค่ภาพสะท้อนในกระจกที่ไม่สามารถจับต้องได้อีกต่อไป เขามองเธอด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจเหมือนเขารู้ดีว่าเธอกำลังเดินในเส้นทางที่ยากลำบากแต่เขาก็พร้อมจะเดินเคียงข้างเธอไปทุกก้าว เธอไม่ต้องกลัวเขาพูดด้วยเสียงที่สงบแต่มันเต็มไปด้วยความมั่นใจที่ทำให้เธอรู้สึกถึงความแข็งแกร่งจากเขา เธอรู้ว่าเขาพูดเพื่อปลอบโยนแต่ในขณะเดียวกันความรู้สึกที่แปลกประหลาดในใจเธอกลับเติบโตขึ้นเรื่อยๆยิ่งพยายามขัดขืนมันก็ยิ่งรู้สึกถึงความต้องการที่ไม่อาจปฏิเสธได้ ไม่ว่าเธอจะพยายามทำใจให้สงบอย่างไรความรู้สึกบางอย่างในตัวเธอกลับก่อตัวขึ้นใหม่ในทุกๆวินาทีที่ผ่านไป เธอเริ่มสงสัยว่า เธอจะทำอย่างไรต่อไปเมื่อการกระทำในค่ำคืนนี้ดูเหมือนจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีทางหวนกลับ เขาก้าวเข้าใกล้และสัมผัสที่ข้อมือของเธอเบาๆ เราไม่จำเป็นต้องรีบร้อนเขาบอกด้วยน้ำเสียงที่ทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นทุกอย่างมีเวลาของมันเอง เขาไม่ได้พูดแค่คำพูดที่เรียบง่ายแต่เหมือนกับว่ามันสะท้อนถึงความหมายลึกซึ้งที่อยู่ในใจของทั้งสองคน เธอรู้สึกถึงการยอมรับในตัวเองและในสิ่งที่เธอเลือกความสงบที่แผ่ซ่านจากเขาทำให้เธอเริ่มรับรู้ว่า การเลือกในคืนนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของความผิดพลาดหรือความถูกต้อง มันคือการเดินทางที่จะทำให้พวกเขาเติบโต เธอสูดหายใจลึกรู้สึกถึงความอุ่นจากมือเขาที่จับข้อมือของเธอ แล้วพวกเขาก็เดินต่อไปข้างหน้า ท่ามกลางเสียงฝนที่ยังคงตกอย่างต่อเนื่องและโลกภายนอกที่ยังคงหมุนไปแต่ในขณะที่ทั้งสองก้าวไปข้างหน้าทุกอย่างดูเหมือนจะหยุดลงชั่วขณะ ในค่ำคืนนี้ที่ไม่เหมือนใคร ชีวิตของพวกเขาก็ได้เริ่มต้นใหม่ และมันจะเป็นการเริ่มต้นที่พวกเขาไม่อาจลืมได้ตลอดไปการเดินทางของพวกเขาในคืนนี้ไม่ใช่แค่การก้าวเดินไปข้างหน้าแต่เป็นการเดินทางที่ได้สร้างรอยทางในหัวใจของทั้งสองคน ทุกย่างก้าวที่พวกเขาก้าวออกไปโลกภายนอกยังคงหมุนไปแต่พวกเขากลับรู้สึกเหมือนทุกสิ่งที่เคยมีรอบตัวหายไปจนเหลือแค่ความรู้สึกที่มีต่อกันเท่านั้น เวลาเดินไปช้าๆราวกับว่าทุกสิ่งอยู่ในโลกของพวกเขาเพียงสองคน แม่เลี้ยงเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวเองมันไม่ใช่แค่ความรักที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนี้แต่เป็นการยอมรับในสิ่งที่เธอไม่เคยกล้าเผชิญหน้า เธอไม่ต้องการหนีจากความจริงอีกต่อไป เธอและเขาไม่พูดอะไรมากนักแต่รู้สึกถึงความเข้าใจที่เกิดขึ้นระหว่างกัน คำพูดที่ไม่จำเป็นก็กลายเป็นคำที่ไม่ต้องการกล่าวถึงสิ่งที่เห็นแล้วว่าไม่มีทางกลับไป ความเงียบในอากาศที่เย็นเยียบจากฝนที่ตกลงมากลับสร้างบรรยากาศที่พวกเขาไม่เคยรู้สึกมาก่อน แล้วในตอนที่ฝนเริ่มหยุดตกลงพวกเขายืนอยู่ท่ามกลางความมืดส่องแสงจากโคมไฟที่เริ่มวูบไหว เราไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้วใช่ไหม แม่เลี้ยงถามอย่างเงียบๆ เขาหันมามองเธอด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่นไม่ต้องกลัว เพราะเราเดินไปข้างหน้าแล้ว คำตอบนั้นเหมือนจะผ่อนคลายทุกความเครียดที่สะสมอยู่ในใจของเธอราวกับว่าเธอสามารถหายใจได้เต็มปอดอีกครั้ง ไม่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรสิ่งที่เธอได้เรียนรู้จากค่ำคืนนี้ก็คือการยอมรับในตัวเองและในสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิด พวกเขาทั้งสองคนจับมือกันแน่นและก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง แม้ว่าหนทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนแต่พวกเขารู้ดีว่า แค่มีกันและกันทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ ในค่ำคืนที่ฝนหยุดตกโลกทั้งใบเหมือนจะหยุดหมุนชั่วขณะหนึ่งความรักของพวกเขาก็ถูกจารึกลงในใจ และมันจะยังคงอยู่ตลอดไป ไม่มีวันลืม